สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีอีกครั้งนะฮะ ซึ่งหายหน้าไปนานนะฮะ ผมเช่นเดิมนะครับ ผมป้อมสั่งนะครับ กับการปลูกข้าวโพดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหวาน ข้าวโพดเม็ดพันธุ์ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์การปลูกข้าวโพดกันนะฮะ ห่างหายไปนานนะฮะ เพราะติดภารกิจการปลูกข้าวโพดนะฮะ แล้วตอนนี้ก็เพิ่งปลูกข้าวโพดหน้าฝนเสร็จนะครับ วันนี้มาแชร์ในส่วนของ จากหัวข้อหลักเนาะที่ผมได้แชร์ไปก็คือเรื่องของการ ราคาปุ๋ยแพงนะฮะ เราจะทำยังไงนะ หลายๆคน หลายๆคน เราเรียกว่า กังวลนะฮะ มากๆเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คเสียงนิดนึงนะฮะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ นะครับ เอ่อ หลายๆคนกังวลนะ เมื่อไหร่มันจะราคาปุ๋ยจะถูกราคาปุ๋ยน่า นะ นะครับ ซึ่งผมบอกไว้เลยว่านะฮะยากครับท่านผู้ชมครับเนาะนั้นสิ่งที่เราทำได้นะตอนนี้คืออะไรฮะ ก็คือ เราก็จะต้องปรับนะฮะกลยุทธ์ของเราเองนะฮะ นะครับ เพราะว่าไม่มีใครช่วยท่านได้นอกจากตัวท่านเองนะครับ แล้วก็พยายามที่จะหาเทคนิคใหม่ๆกับคนที่ เขา มีความ ชำนิชำนาญนะเรื่อง เรื่องของ เทคนิคการใส่ปุ๋ยอะไรก็ตามนะฮะ นะฮะวันนี้ผมเองก็จะมาแชร์นะครับเพื่อนๆได้ยินได้ยินชัดเจนไหมฮะ เพราะผมไม่เห็น เลยนะครับว่า เอ๊ะมันมันจะไลฟ์ไลฟ์แล้วมันอยู่ตรงไหนอย่างไรนะฮะ นะครับขออนุญาตนะฮะ คือคือผมไม่เห็นไลฟ์นะ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่ามันไลฟ์ได้เปล่านะฮะ ขออนุญาตดูนิดนึงนะฮะ เป็นไงฝนฟ้าตกไหมครับ ฮะฝนฟ้าตกดีไหมครับ <laughs> โอเคชัดเจนนะฮะ ก็ ก็คืออ่า เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเนาะ จากการพยากรณ์อากาศเนาะก็ก็ต้องระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะยิ่งวันที่หกนะครับมิถุนายนนะฮะก็มันจะมีมรสุมนะครับพาดผ่านเนาะ โดยเฉพาะยิ่งทางโซนของภาคเหนือนะครับตั้งแต่จังหวัดตากนะครับขึ้นไปนะฮะแล้วก็ภาคเหนือตอนบนไอ้ภาคอีสานตอนบนนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะฮะ ฝนนะครับนะก็บางคนยังไม่หว่านข้าวหรือยังไงก็ตามก็วางแผนการปลูกพืชแล้วกันนะครับเนาะใครที่ปลูกไปแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งข้าวโพดนะฮะก็ ทำทางระบายน้ำให้ดีนะฮะนะครับส่วนโซนภาคกลางตกเพียงแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับก็ไม่น่าจะกังวลเท่าไหร่นักนะครับ โอเคมาเข้าเรื่องของเราเนาะเพราะนั้นผมจะขอคุยประมาณสักสิบหรือสิบห้านาทีแค่นั้นเองนะฮะในเรื่องของการใช้ปุ๋ย อ่าผมขอกล่าวย้อนหลังไปนิดหนึ่งเพราะว่าการใช้ปุ๋ยในอดีตของพวกเราเองนะรวมถึงผมเองด้วยนะฮะผมจะใช้ปุ๋ยหลักๆนะฮะก็คือสามสูตรด้วยกันนะฮะสูตรแรกก็จะเป็น ปุ๋ยรองพื้นสูตรสิบห้า สิบห้านะครับเนาะปุ๋ยยูเรียนะครับนะครับสี่หกศูนย์ศูนย์แล้วก็ปุ๋ยเร่งน้ำหนักเร่งแป้งเนาะสิบสาม สามสิบเอ็ดนะฮะเราจะไม่พูดถึงแบรนด์นะ อัตราการใช้นะครับโดยทั่วไปแล้วนะฮะนะครับโดยทั่วไปแล้วเนาะก็จะใช้ จริงๆผมเองเนี่ยผมจะใช้หนึ่งกระสอบต่อไร่ ผมขอยัดใส่ไปเลยหนึ่งกระสอบต่อไร่ นะครับยูเรียก็หนึ่งกระสอบต่อไร่ฮะแต่ไปลดตัวสิบสาม สามสิบเอ็ดลงนะฮะเหลือครึ่งกระสอบต่อไร่อย่างนี้เป็นต้นเนาะ แต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจที่ผมเกริ่นแต่แรกคือราคาฮะราคามันไม่แทบไม่ลงเลยเนาะก็วิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย นะฮะ ถูกสุดหน่อยก็สิบสาม สามสิบเอ็ดตอนนี้ก็เริ่มหันกันว่าเปลี่ยนสูตรสิบ สิบห้า สิบห้านะฮะมาลองพื้นเนี่ยเดิมลองพื้นสิบห้า สิบห้า กลับมาใช้รองพื้นสิบสาม สามสิบเอ็ดแล้วนะฮะเพราะว่าในส่วนของธาตุอาหาร มันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเนาะแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือยูเรียนะฮะ นะครับเนาะ นะครับ โอเคอันนี้คือพื้นเพที่เราเคยใช้กันมาหลายสิบปีเลยนะฮะนะผมก็ใช้อย่างนี้นะครับ นะครับก็ตัวเลขสูงสุดนะฮะวิ่งที่ สามพันแปดร้อย บาทต่อไร่ อันนี้คือเป็นระบบปกติเนาะ นะครับซึ่ง ถ้าราคาปีที่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ลดลงอ่ะลดลงอ่ะอย่างสิบห้าก็อยู่ประมาณแปดร้อยใช่ไหมยูเรียก็อยู่ประมาณแปดเก้าร้อย ถึงพันหนึ่งอันนี้ก็เหลือประมาณหกร้อย สิบสาม สามสิบเอ็ดอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะลดลงประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สามพัน บาทนะเพราะฉะนั้นปีนี้ราคาปุ๋ยแรงมากเนาะอันนี้มาดูกันนะครับสิ่งที่ผมคิดไว้นะ นะครับ สิ่งที่ผมคิดไว้นะฮะมันเป็นอ่าเป็นการ อ่า เป็นแนวคิดเนาะนะครับอุ้ย ทำไมไม่หันหอย สักครู่นะครับ ขออนุญาตนะโทษที อันให้อ่ามาแล้วครับ ตะกี้ผมพูดถึงที่เป็นสีเหลืองนะฮะแต่ผมวันนี้เดี๋ยวผมจะขอมาแชร์แนวคิดที่เป็นสีเขียวแล้วกันนะครับเอาเริ่มต้นอย่างนี้นะฮะ มันจะมีชุดแพ็กเกจตัวหนึ่งเนาะซึ่งผมพยายามที่จะหาวิธีการต่างๆนานาให้ลดต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะเรื่องปุ๋ยนะครับ แพ็กเกจตัวนี้นะครับมันจะมีทั้งหมดหกรายการด้วยกัน รายการแรกนะฮะเราจะขาดไม่ได้เลยคือปุ๋ยรองพื้นคุณจะมีปุ๋ยเทวดาปุ๋ยอะไรก็ตามนะรองพื้นนี่ขาดไม่ได้เลยทีเดียว นะฮะนะครับ ผมเนี่ยผมพูดตะกี้เนี่ยฮะรองพื้นนะฮะราคามันสูงมากนะครับแล้วผมใช้กระสอบหนึ่งห้าสิบกิโลใช่ป่ะผมก็จะใช้หนึ่งกระสอบ ต่อไร่นะครับอัตราการใช้ห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่ใช้ครั้งเดียว นะครับเนาะนะฮะ ดังนั้นค่าใช้จ่ายมันก็ให้ดูช่องนี้นะฮะ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะครับโอเคแพ็กเกจนี้นะฮะหลังจากนอกจากสูตร สิบห้า สิบห้า แล้วยังมีตัวอื่นอีกนะฮะอีกห้าตัวตัวนี้มันเป็น ปุ๋ยที่ให้ทางน้ำนะฮะ นะครับเป็นปุ๋ยที่ให้ทางน้ำนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปุ๋ยตัวนี้มันจะเป็นลักษณะของปุ๋ยที่มีความเข้มข้นสูง นะฮะปุ๋ยที่มีความเข้มข้นสูงนะครับซึ่งจะใช้ ในปริมาณที่ นิดเดียวแค่นั้นเองนะครับมีอยู่ห้ารายการด้วยกัน ผมขออนุญาตแนะนำตัวที่เป็นแต่ละรายการนะฮะ ตัวที่เป็นซอยพัทตัวนี้นะฮะมันจะเป็นปุ๋ยที่ปรับในเรื่องของโครงสร้างในดินนะครับแล้วก็ ไปกระตุ้นการทำงานของ จุลินทรีย์ที่อยู่ในดิน ชนิดที่มีประโยชน์นะครับส่วนของแอปซ่าแปดสิบตัวนี้นะฮะจะเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันดีเพราะใช้กันมาหลายสิบปีแล้ว นะฮะนะครับอันที่สามตัวนี้นะครับเป็นปุ๋ยสี่สิบแปด สิบแปดตัวนี้จะมาชดเชยตัวที่เป็นฟอสฟอรัสนะฮะนะครับ ต่อมานะครับเป็นปุ๋ยที่เราเรียกว่าเป็นไนโตรเจนพลัสสามสิบศูนย์ศูนย์จะมาแทนตัวของยูเรีย และสุดท้ายเป็นปุ๋ย ธาตุรองนะฮะนะครับหรือเราเรียกว่าเป็นกลุ่มวิตามินของทางพืชนะครับราคาค่อนข้างจะแรงนะฮะนะครับแต่ นะครับ ในแต่ละรายการตรงนี้มันจะมีหน่วยเป็นซีซีเป็นรูปของน้ำเนาะนะครับก็ หนึ่งขวดก็พันซีซีนะครับตอนนี้สาระสำคัญตรงนี้ฮะ แต่ละขวดนั้นถึงแม้มันจะดูราคาสูงก็จริงนะฮะเพื่อนๆแต่ว่า อัตราการใช้นะฮะ นะครับมันนิดเดียวฮะมันมีความเข้มข้นสูง นะครับดังนั้นนะฮะอย่างที่ผมคำนวณมานะให้ดูช่องดีนะครับ ตัวซอยพัดตัวนี้นะฮะนะครับราคา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ก็จริง นะครับแต่ขวดนี้ หนึ่งพัน ซีซีเนี่ยมันใช้ถึงสิบสองไร่ นะครับ เนาะ ใช้สองร้อยห้าสิบซีซีต่อไร่ อ่ะสองร้อยห้าสิบซีซี ต่อนะครับ อ่าสามไร่ตรงนี้เนาะสามไร่ตรงนี้นะครับเนาะ นะครับ แล้วก็นะฮะ ใช้ครั้งเดียวนะฮะไทม์นี่คือครั้งเดียวนะฮะ นะครับเพราะนั้นใช้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ นะครับในสามไร่เนี่ย เขาก็ใช้แค่สามร้อยเก้าบาทนะฮะถ้าเป็นหนึ่งไร่ก็ใช้แค่หนึ่งร้อยสามบาทอันนี้ก็ยกตัวอย่างแค่ บรรทัดที่สี่เท่านั้นเองนะฮะเช่นเคยนะครับถ้าเป็นแอปซ่านะฮะ นะครับตัวนี้นะฮะพันซีซีขวดหนึ่งลิตรนะฮะราคาห้าร้อยกว่าบาท ใช้ได้ถึงยี่สิบห้าไร่นะครับเนาะเฉลี่ยต่อไร่ก็ยี่สิบบาทนะครับ ตัวสิบเอาตัว สี่ สิบแปด สิบแปดนะฮะนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ ใช้ถึง หก ไร่นะครับ เฉลี่ยไร่ละ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็ตัวที่มาแทนยูเรียฮะสูตร สามสิบศูนย์ศูนย์ นะครับ ราคา หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะฮะ นะครับ นะครับ สามารถใช้ได้ถึงสองไร่นะครับ เฉลี่ยต่อไร่คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท แล้วก็ตัวสุดท้ายนะฮะ เป็นธาตุอาหารรองนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า นะฮะ ใช้ถึงได้ ห้า ไร่ด้วยกันนะครับ เฉลี่ยต่อไร่คือ สองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท เบ็ดเสร็จแล้วนะฮะ ต่อไร่นะครับ ใช้ไปถึง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ ซึ่งนะครับ ประเด็นคืออะไรฮะ ประเด็นก็คือตรงนี้ฮะ ถ้าเราเทียบกับปกติที่เราเคยใช้มานมนานแล้วนะครับ ถูกนะครับ มันจะถูกกว่าประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำนะฮะ ทั้งทั้งที่ปริมาณธาตุอาหารดูแล้วนะฮะ จะมีปริมาณธาตุอาหารที่สูงกว่านะครับ สูงกว่ายังไงฮะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างตัวหนึ่ง ผมให้ดูตัวที่เป็นธาตุอาหารเสริมเนาะนะครับ ตัวนี้นะฮะ ธาตุอาหารเสริมตัวนี้เราเรียกว่า Nutriplant เอ จี ตัวนี้นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยกำมะถันสังกะสีโบรอนทองแดงเหล็กแมงกานีสนะครับแมโมลิบดีนัมนะฮะนะครับ แล้วก็ยังมีอีกสารอินทรีย์มากมายนะฮะอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งประโยชน์ของมันก็คือเป็นวัยรุ่นคีเอสซึ่งมันสามารถที่จะเข้าไปกับเซลล์พืชได้เลยนะฮะ แล้วก็มันไม่ตกตะกอนด้วย ซึ่งตัวนี้ถึงบอกแล้วมันเหมาะกับการให้ปุ๋ยทางน้ำครับ ปุ๋ยกับทางระบบสายน้ำหยดนะครับ ต่อมาคือมันให้กับพืชได้ทุกระยะนะครับนะฮะ แล้วก็การนำไปใช้ของพืชจะรวดเร็วขึ้นนะฮะ เป็นเป็นฟาสต์ฟู้ดเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้มันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันจะช่วยทำให้พืชนั้นมีความต้านทานต่อสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายได้ ไม่ว่าจะเป็นร้อนเกินไป แดดจัดเกินไป หรือว่าเกิดเราเรียกว่าต้นพืชต้นข้าวโพดมันสตันหรือแคะแกนนะฮะ หรือช็อกน้ำอะไรพวกนี้ฮะ มันก็สามารถตัวนี้สามารถที่จะช่วยให้พืชนั้นมันบูสต์ขึ้นได้นะครับ อันนี้แค่ยกตัวอย่างในส่วนของที่เป็นตัวตัวธาตุอาหารเสริมหรือว่า Nutriplant เอ จี ตัวนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยประเด็นคือตรงนี้นะฮะ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ กับ สามพันแปดร้อย บาท ซึ่งมันถูกกว่าเยอะ ถ้าสามไร่เราใช้ ห้าพัน บาทนะฮะ แต่ถ้าหนึ่งไร่เราใช้ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ เนาะ แล้วก็ระบบตรงนี้ทั้งหมดนะฮะ เราใช้การให้น้ำแบบ ปล่อย มาปล่อยไปกับสายน้ำเนาะเราเรียกว่า drip irrigation นะ นะครับแล้วก็มีการให้ปุ๋ยผ่านกับสายน้ำเราเรียกว่า fertigation นะฮะทุกสูตรตัวนี้นะฮะยกเว้นตัวที่รองพื้นเนาะเรารองพื้นก็จบครั้งเดียวใช่ไหมพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ทำการ ให้ปุ๋ยพวกนี้ปล่อยกับสายน้ำนะครับก็ อย่างเนี้ยผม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 ทำให้ดูเนาะก็อย่างซอยพัดตัวนี้นะครับเราให้ครั้งเดียวเนาะก็สองร้อยห้าสิบซีซีนะฮะต่อถังน้ำถังสองลิตรนะครับก็สามารถพ่นได้ถึงสามไร่ นะครับตัวนี้ซอยพัดตัวนี้นะฮะจะพ่นก่อนปลูกนะฮะเต็มผืนนะครับเนาะแอปซ่าตัวนี้นะครับเราใช้ยี่สิบห้าเราใช้ยี่สิบซีซีเนาะหนึ่งฝาเรานี่แหละกับน้ำสองร้อยลิตรนะครับแล้วก็ตัวนี้ปุ๋ยตัวนี้นะฮะเราใช้ ห้าร้อยซีซีนะครับ นะครับ นะครับ นะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับมันเราก็ใช้ พ่นได้ถึงสามไร่ด้วยกันแล้วก็ยูเรียตัวแทนยูเรียเท่าสามสิบศูนย์เนาะนะครับเราใช้ครั้งละห้าร้อยนะครับห้าร้อยซีซี นะครับแล้วก็ตัว เอ จี นะฮะเราใช้ครั้งละสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับนะฮะตอนนี้นะฮะตอนนี้ฤดูฝนนะครับ ผมได้ทำการลงพื้นที่แล้วนะฮะแล้วก็จะเริ่มทำการพ่นแพ็กเกจหรือว่าปุ๋ยสูตรพวกนี้ทั้งหมดนะฮะที่มีค่าใช้จ่าย สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาทต่อไร่เพื่อเปรียบเทียบกับการใช้ปุ๋ยแบบปกติตัวนี้นะฮะ สามพันแปดร้อย บาทมาดูกันนะครับว่าระหว่างสองตัวนี้นะฮะ จะมีผลผลิตแตกต่างกันอย่างไรเพื่อนๆรอติดตามชมนะฮะนะครับก็อาจจะเป็นแปลงทดลองเล็กๆนะฮะห้าไร่สิบไร่เพื่อดูผลผลิตนะครับว่าผลผลิตอันไหนที่จะสูงกว่ากัน นะครับเพราะว่าเราใช้แปลงเดียวกันสมมติสิบไร่ผมก็จะแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งห้าไร่ใช้ตัวนี้นะฮะอีกครึ่งหนึ่งห้าไร่เราใช้ตัวนี้นะครับโอเคไหมฮะ โอเคนะฮะก็เดี๋ยวได้ความคืบหน้ายังไงผมจะนำมาไลฟ์สดแล้วก็มาแชร์ผ่านสไลด์นะครับเพื่อนๆเนาะวันนี้ดึกแล้วนะฮะ ตีเที่ยงคืนครึ่งนะฮะนะครับ มาไลฟ์สดกันดึกดื่นนะฮะ <laughs> นะครับก็งั้นเรา ก็จบการไลฟ์สดกันวันนี้นะฮะก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย